เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ยสายๆนักข่าวเนี่ย ก็ถามถึงถามนายกรัฐมนตรีนะครับถึงการรายงานการปล่อยห้าตัวประกันคนไทยในฮามาสนะครับ อบอกว่า ได้รับการรายงานเรื่องการปล่อยห้าตัวประกันคนไทยใน จากกลุ่มฮามาสหรือยังนายกรัฐมนตรีบอกว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงค่ะ
ค่ะ
ก็ตอบไปสิว่าอ๋อได้รับรายงานแล้วค่ะดีใจค่ะหรือยังไม่ได้รับรายงานค่ะหรือรอความชัดเจนให้กระทรวงการต่างประเทศแถลงค่ะอ่านะครับ
ค่ะ น่ารัก
อืมอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนิดหนึ่งนะครับไปข่าวที่
ค่ะค่ะ
บอกว่าฮามาสเตรียมปล่อยตัวห้าตัวประกันชาวไทยนะครับ
อืม
โดย อิสราเอลเนี่ยนะครับเขาคาดว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยจะปล่อยตัวประกันชาวไทยห้าคนและชาวอิสราเอลอีกสามคนออกจากฉนวนกาซาในวันพฤหัสบดีนี้ นะครับซึ่งชาวอิสราเอลที่รับการระบุชื่อว่าจะรับการปล่อยตัวเนี่ยเขาก็มีชื่ออะไรเรียบร้อยสามคนนะและบอกว่าหากการปล่อยตัวประกันเกิดขึ้นจริงจะถือเป็นจะถือเป็นการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ถูกกลุ่มฮามาสควบคุมตัวไว้เป็นระลอกที่สามแลกกับการปล่อยชาวปาเลสไตน์หนึ่งร้อยสิบคนออกจากเรือนจำของอิสราเอลตามข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา ขณะที่รายชื่อของตัวประกันชาวไทยยังไม่ได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะ การปล่อยตัวของ พวกเขานะครับเป็นการเคลื่อนไหวฝ่ายเดียวของกลุ่มฮามาสและไม่ถือเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงหยุดยิง มีรายงานว่าชาวไทยเหล่านี้เป็นแรงงานภาคเกษตรที่ถูกลักพาตัวไปจากที่ทำงานในอิสราเอลหรือที่เรียกว่าคิบบุช ทางการไทยเปิดเผยชื่อพลเมืองไทยหกคนที่ยังคงถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในฉนวนกาซา ขณะเดียวกันมีตัวประกันชาวไทยอีกสองคนที่เสียชีวิตตามการเปิดเผยของกระทรวงการต่างประเทศตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับว่าเอาแหละมีแนวโน้มที่ดี
ค่ะ
ว่าคนไทยเราที่ถูกจับเป็นตัวประกันจะได้รับการปล่อยตัว
ใช่ค่ะ
นะ